สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีวิธีการดีๆที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อนำไปแก้ไขแล้วก็นำไปใช้งานนะครับก็ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นสายก๊อกน้ำนะครับที่ต่อเข้าเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติก็หลายคนบางบ้านก็อาจจะมีแบบนี้นะครับไว้ใช้งานก็เผื่อเป็นการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเงินก็ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ น้ำเขาหยดบริเวณตรงสายแบบนี้นะครับก็หยดมา เป็นเวลาสองวันแล้วนะครับของจ่าก็เพิ่งเห็น นะครับแล้วก็ดูแก้ไขปัญหาในการที่เรา จะไม่ต้องเสียเงินนะครับ การตรวจสอบนะครับเราก็ ขันน็อตบริเวณตรงนี้นะครับให้แน่นเรียบร้อยแล้วเมื่อท่านผู้ชมขันแน่นแล้วนะครับ เจ้าน้ำเนี่ยนะครับเนี่ยครับมันก็ยังหยดอยู่นะครับสำหรับการแก้ไขเลยนะครับขั้นต้นนะครับนี่นะครับเมื่อเราขันน็อตจนแน่นแล้วก็นี่เลยท่านผู้ชมเห็นตรงบริเวณตรงนี้ไหมฮะที่มี ตัว พลาสติกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อลองใช้การบิดนะครับ เนี่ยครับหมุนบิดนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับบิดให้แน่นเลยนะครับมันอาจจะคลายออกมาหรือว่าเกิดจากบางครั้งเรา ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับเนี่ยเราก็บิดตรงนี้ให้ เนี่ยครับตรงนี้เขาจะหมุนได้นะครับเนี่ยนะครับ ถ้า แม่บ้านเห็นแล้วดูแล้วนะครับอาจจะบิดไม่ได้ข้อมือไม่แข็งพอก็ให้พ่อบ้านนะครับในการที่มาบิดตัวนี้ให้แน่นเนี่ยนะครับ เนี่ยเมื่อเราบิดตัวนี้แน่นแล้วเนี่ยนะครับน้ำจากที่เขาหยุดอยู่นะครับมันก็จะ หายไปนะครับนี่ นี่นะครับ นี่เมื่อเราบิดตัวแน่นแล้วเนี่ยครับนี่ท่านผู้ชมดูแล้วฮะน้ำไม่มีแล้วนะฮะ หายไปเลยฮะ เห็นนะฮะ อ่าก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้ไขก็บิดพลาสติกตัวที่ติดกับ น็อตตรงนี้นะครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ แค่นี้นะฮะก็เป็นการแค่แก้ไขรายละเอียดก่อนที่เราจะเสียตังค์ไปซื้อสายมาใหม่หรือว่า ยกไปให้ช่างเขาซ่อมโดยที่ยังไม่ได้แก้ไขสาเหตุก็เพียงเท่านี้นะครับก็ทำให้น้ำหยุดไหลได้นะครับก็อาจจะเกิดการจากการใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับเพียงเท่านี้ก็ทำให้น้ำหยุดไหลแล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อไปเลยนะครับโดยไม่ต้องเสียตังค์ก็เผื่อท่านผู้ชมนะครับเจอปัญหาแบบนี้ก็เอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ